ในเช้าวันที่สายหมอกปกคลุมไปทุกท้องที่ในจังหวัดบึงกาฬ ผมมีแผนที่จะขึ้นไปชมทะเลหมอกที่ภูทอก ภูที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม ซึ่งบันได100กว่าขั้นกำลังรอผมอยู่ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เช้าวันนี้จะได้พบกับความสวยงามของธรรมชาติ ที่มนุษย์อย่างเราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลย การเดินทางขึ้นไปในครั้งนี้ ผมมีเจ้าด่างสุนัขเพศเมียเป็นไกด์นำทาง ดูมันจะชำนาญเรื่องเส้นทาง เพราะมันจะวิ่งนำหน้าผมไปก่อนเสมอ และในระหว่างการเดินทางขึ้นไปนั้น ผมพบกับพี่ทวน ผู้ที่ชื่นชอบในการวิ่งออกกำลังกายเป็นอย่างมาก ถึงแม้เราจะพบกันโดยบังเอิญ แต่จุดมุ่งหมายของเราคือที่เดียวกัน
ใช่ครับ มันมีแอ่งหน่อยๆขึ้นมาโอ้งามงามเลย มันต้องมาบังให้มันถึงมือแสงน้อยๆครับเอ้ยมือหมอกหน่อยๆก็มี มันจะได้อีก feel หนึ่งครับ
ความอลังการที่ปรากฏอยู่ต่อหน้ามันทำให้ผมลืมความเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่ผมเพิ่งผ่านมา หมอกสีขาวนวลปกคลุมไปทั่วบริเวณ จนไม่สามารถมองเห็นสวนยางพาราที่อยู่เบื้องล่างได้เลย คำว่าสวรรค์บนดินคงไม่ไกลเกินความเป็นจริงแล้วในเวลานี้ของผม ผมปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายหมอก ในช่วงเวลาไม่นาน แสงแรกของวันก็โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมา นั่นหมายถึงสัญญาณของเช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทุกชีวิตล้วนมีหน้าที่ที่ต้องทำ รวมถึงพระอาทิตย์และสายหมอกที่ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างล้วนไม่จีรัง หมอกที่เคยสวยงามเริ่มสลายไป ผมกลับลงมาอย่างด้านล่างพร้อมเจ้าด่าง ชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไปตามแนวทางของตัวเอง ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้าน เจ้าด่างเดินจากผมไปอย่างไม่ใยดี ราวกับมันทำหน้าที่จบแล้ว ขอบคุณมิตรภาพระหว่างทาง ขอบคุณเจ้าด่างผู้ซื่อสัตย์ ขอบคุณธรรมชาติที่มอบความสวยงามมาให้มนุษย์ ขอบคุณตัวผมเองที่นำพาตัวเองมาณจุดนี้ และขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา